ปอกไม่มีมาพี่ซี ปอกล้อไม่มีมั้ง ไม่มี นี่ก็เริ่มเย็นๆแล้วเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยรั่วดีกว่าอ๋อไม่ได้รั่วฉีดโซแนกเหรอตกใจ
ไม่คิดได้ยังไง เอาไม่ออกอีก
<laughs> สวัสดีครับผม นะครับอยู่กับเจ้าคันนี้นะครับ Civic เอฟ บี นะครับ สองพันสิบสาม E Navy นะครับผม สองพันสิบสาม E Navy นะครับรับเข้าเมื่ออ่า สามสี่ วันที่แล้วนะครับ รับเข้าเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วคันนี้คันนี้ล้อเป็นล้อชุดนี้นะแต่ว่าเป็นสีน้ำตาล นะครับก็บอกตรงว่าเบื่อนะครับสีน้ำตาล นะครับเลยเอารถไปเข้าอู่สีนะครับทำทำฝาท้ายฝาท้ายตรงนั้นเป็นไอก็เลย ให้อู่สีนะครับพ่นล้อเป็นล้อสีดำนะครับ แล้วก็เติมลิ้นหน้านะครับลิ้นหน้าตอนแรกว่าจะทำสีขาว นะครับแต่พอทำล้อสีดำแล้วผมว่าลองทำลิ้นหน้าเป็นสีดำดูนะครับก็เข้ากับล้ออยู่นะครับเดี๋ยวล้อตัวนี้เดี๋ยวจะแปะติ๊กเกอร์ ที สามเจ็ด ให้นะครับ ที สามเจ็ด ให้แล้วก็เปลี่ยนล้อให้นะครับผม ล้อก็โอเคอยู่นะครับล้อสวยอยู่นะครับ คันนี้เอ่อเดิมๆเลยเขาใส่ใส่เป็นโช้คทำสตัดมานะครับ ใส่เป็นโช้คทำสตัดนะครับ feeling ถามว่าได้ไหมผมว่าก็ได้นะหมายถึงว่าถ้าถ้าถ้าในทางเรียบนะครับทางเรียบ feeling โอเคเลยล่ะแต่พอเจอทางขรุขระหรือถนนไม่ดีเนี่ยโหไปไม่เป็นเลยครับแข็งมากนะครับหัวสั่นหัวคลอนนะครับแข็งมากๆนะครับผมถ้าถ้าในทางเรียบอะไรพวกนี้ได้อยู่นะผมว่า feel โอเคเลยละนะครับ feel โอเคเลย นะครับแต่ว่ารถที่ออกไปผมเนี่ยมันเป็นรถใช้งานนะครับเอ่อทุกสภาพถนนมันต้องใช้งานได้จริงนะครับก็เลยจับเปลี่ยนดีกว่านะครับจับเปลี่ยนให้เป็นโช้คสตรัทปรับเกลียวให้เลยนะครับ ก็ถ้าคันไหนจะทรงผมก็จะใส่ให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ ใส่ให้ทุกคันอยู่แล้ว นะครับผมสตรัทจบกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็ของแท้ตรงรุ่นโช้คแท้ตรงรุ่นยังไงก็ทนกว่าโช้คแปลงแน่นอนนะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้คันนี้ยังไม่ได้รีวิวรถเข้านะนะครับคันนี้เปลี่ยนยางให้ด้วยนะครับ เอ่อยางเขาปีค่อนข้างลึกนะปีเก่ามากนะครับสิบเจ็ดหรือไงนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะมิชลินด้วยนะนะครับดอกเต็มๆเลยนะครับแต่ยางปีเขาเก่ามากครับ เอ่อผมเปลี่ยนให้ดีกว่าเพราะว่าอันตรายนะครับค่อนข้างอันตรายนะครับดอกเดิกยังสวยอยู่เลย นะครับดอกยังแน่นอยู่เลยแต่ว่าผมไม่ปล่อยนะ นะครับลูกค้าเอาไปใช้ค่อนข้างอันตรายยางปีเก่า นะครับเกิดระเบิดขึ้นมากลางทางนี่ตายเลยนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นยางตัวนี้ให้นะครับเดตัน นะครับผมเดตันเบิกใหม่นะครับบายบิโต้นนะครับผมยางตัวนี้ก็ดีนุ่มเงียบนะครับผมใช้งานได้ นะครับยางก็เบิกใส่เป็นไซส์สองสองห้าเลยนะนะครับ เต็มเต็มซุ้มเต็มเต็มล้อนะครับผม ล้อใหม่เอ่อยางใหม่โช้คสตั๊ดกับเกี้ยวแล้วก็ล้อเป็นล้อชุดเดิมเขานะครับใช้ได้ล้อสวยอยู่นะครับแค่เอามาทำสีเองนะครับผม เดี๋ยวดูโช้คนะครับโช้คที่เอามาทำสตับ นะครับ อ่าสปริงเขา น่าจะเป็นสปริงเดิมแล้วตัดนะครับตัดสปริงแล้วก็เนี่ย มาเชื่อมใส่ปรับเกลียวตรงเนี้ย นะครับเชื่อมใส่ปรับเกลียว มันเป็นโช้คแปลงครับผมว่ายังไงก็ไม่น่าทนนะครับ ยังไงยังไงก็ไม่น่าทนนะครับสู้ของใหม่ตรงรุ่นเลยดีกว่า นะครับผม อันนี้ก็ถามว่าใช้ได้นะใช้ได้ไหมใช้ได้นะถ้าสมมติว่าคนไม่ซีเรียสนะครับแต่ที่ผมผมรถที่ออกจากผมไปทุกคันเนี่ย มันต้องต้องดีอ่ะของที่ใส่นะครับใส่ของดีให้ทุกคันเลย นะครับผม มาดูคันนี้มาดูรถกันดีกว่านะครับ เอ่อคันนี้นะครับตัวถังได้เดิมเลยนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับ น็อตฝานงฝาหน้าทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับคันนี้ นะครับคานนงคันหน้าทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ ดูสภาพห้องเครื่องอันนี้รถยังไม่ได้เก็บงานนะฝาตัวนี้ฝาบนมันแตกเดี๋ยวผมเบิกใส่ให้ใหม่นะครับแล้วก็ ที่ปิดขั้วแบตนะครับเดี๋ยวเบิกใส่ให้ใหม่ นะครับผม นะครับตัวถังซองลงซองในทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ น็อตเน็ตแก้มไม่มีขยับคันนี้ตัวถังผมให้เต็มร้อยเลยนะนะครับตัวถังผมให้เต็มร้อยเต็มร้อยเลย นะครับผม คันนี้สีมีเคลียร์มาบ้างแล้วนะครับ สีมีเคลียร์มาบ้าง เดี๋ยวดูภายในเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวดูฝั่งนู้นดีกว่า นะครับ เพิ่งไปทำฝาท้ายเป็นฝาท้ายเรียบนะครับเดี๋ยวแปะพวกโลโก้ เอส ไอ ให้นะครับ โลโก้ Civic โลโก้ เอส ไอ เดี๋ยวแปะให้ นะครับด้านท้ายเดิมหมดเลยนะครับ ตัวถังสวยเลยคันนี้ นะครับ คันนี้มีท่อเป็นท่อของโปรเดเกอร์นะครับท่อปลายเจสปลายใหญ่มากนะครับปลายใหญ่มากๆนะครับสวยด้วยนะครับ ปลายสวยมากนะครับคันนี้ นะครับผม สปริงด้านหลังของเขา เป็นสปริงสีออกฟ้าผมไม่แน่ใจสปริงของยี่ห้ออะไรนะครับแต่คือถอดออกยกเลยนะครับยกออกเลยชุดเก่านะครับเดี๋ยวใส่ชุดใหม่เข้าไปนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวดูภายในฝั่งนี้ นะครับ อันนี้เป็นภายในดำนะครับตัวสิบสามถ้าเป็นตัว E ส่วนมากจะเป็นภายในภายในดำแล้ว นะครับเดี๋ยวขัด ขัดบงขัดเบาะทำความสะอาดภายในให้อีกรอบหนึ่งนะ นะครับ ทำความสะอาดภายในให้อีกรอบหนึ่งอันนี้มีจอนะนะครับ e-Navi มีจอ คันนี้ไม่แสนสี่เอง นะครับ แสนสี่หมื่น นะครับผม โอเค นะครับประมาณนี้เดี๋ยวดูด้านท้าย นะครับ ประมาณนี้ตัวถังให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคันนี้ตัวถังสวยมากนะครับนอนเนินไม่มีขยับเลย นะครับคานลงคันหน้าทุกอย่างเดิมหมดนะครับ อันนี้ล้อ นะครับ ประมาณนี้นะนะครับถ้าไงก็ติดตามกันนะนะครับคันนี้ติดตามกัน นะครับผม feeling ออกไปจากผมนะครับขับดีแน่นอนนะครับเพราะว่า ชุดช่วงล่างทุกอย่างเราทำให้ใหม่นะครับคันนี้เดี๋ยวต้องมี เปลี่ยนลูกรอกสายพานด้วยนะก็เบิกแท้ใส่ให้ เบิกแท้ใหม่ใส่ให้นะครับลูกรอกสายพานยกยกชุดเลยนะครับผมมีเสียงแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวถ้ารู้ว่าเปลี่ยนโช้คแล้วเดี๋ยวผมดูอาการของการกระแทกของรถอีกทีนึงกระแทกของแท่นเครื่องครับ ถ้าถ้าเปลี่ยนโช้คตัวนี้แล้วเราแล้วมันไม่รู้สึกกระแทกเนี่ยแสดงว่าเป็นที่ตัวโช้ค ครับแล้วมันจะรู้สึกกระแทกนะครับ อาการคล้ายๆกับยางแท่นเครื่องแต่ว่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนโช้คดูก่อนนะครับอาจจะเป็นที่โช้ค นะครับผมประมาณนี้นะครับส่วนช่วงล่างนะครับเอ่อช่วงล่างคันนี้เบื้องต้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเปลี่ยนเป็นโช้คสตัดตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะได้กันไอ ลูกหมากกันโคลงตัวนี้มาแล้วนะครับตัวนี้จะชอบเสียนะครับ ก็ได้ตัวนี้มาแล้วตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวตรวจเช็คพวกคันชักคันส่งอะไรพวกนี้ให้อีกทีหนึ่ง นะครับผมช่วงล่าง ตรวจเช็ครั่วซึมถ่ายของเหลวให้นะครับถ่ายของเหลวให้น้ำเครื่องน้ำมันเกียร์ไส้กรองอากาศไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ นะครับเปลี่ยนให้ โอเคนะครับให้ก็ฝากนี้ไว้ด้วยนะฝากนี้ไว้ด้วยนะครับผม นะครับสวัสดีครับ